ยกสตูไปนอนบ้านเพื่อนคืนนี้จะได้นอนบ้านใครเพิ่งรีวิวไปได้ไม่นานคืนนี้พวกเราก็ได้มานอนบ้านลูกเจ้าสัว<ค>มาถึงยังไม่ทันทำอะไรครับ<อ>เสียพพล็ส,นนสั่งข้าวให้กินเลยนะไม่ว่าจะดึแกแค่ไหนแพทิิก็ไม่เคยปล่อยให้เพื่อนๆหิวเลยครับบอกเลยบ้านนี้ขนมของกินเพียบผมดูท่าแล้วคืนนี้ไม่น่าจะได้นอนบ้านนี้มันมีทุกอย่างจริงๆช่วงนี้ผมก็ดีใจที่ยู่ดูสนิทกับแพทิกมาก้เพื่อนไปนอน ไม่นอนไม่นอนจะเล่นเกมโอ้โหถ้าติดเกมแบบนี้อย่าสนิทกันเลยดีกว่าแต่คืนนี้ก็เป็นโชคดีของผมเพราะแบงค์แขนซ้อนอยู่ไม่น่าจะทำของอะไรพังได้เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ็บแขนจริงปะเนี่ยนั่นสวยแล้วจะไปขุดแลมโบเขาเขาจะจ่ายเงินนะวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ไปทำอะไรไปใช้บ้านกูแบงค์นมาทำลาย EP ต่อไปจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่าอยากนอนไหนนอนนี้ได้เลยเหรอเออขายังชั่วได้เวลานอนแล้วแต่อยู่บ้านแม่ทิกจะนอนตรงไหนดีนะเพื่อนหลับกันสบายเชียว เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันห้องน้ําออกมาลูกไปหาที่นอนชั้นบนดีกว่าแกนอนนี่ใช่มาได้ไงออกไปห้งององค์ห้ององค์เฮ้ยไม่เอาอภิเอตโอเคโอเคโอเคตอนนี้เสีย่ยองค์ก็ได้ทําการยึดห้องนอนดูดาวบนที่เรียบร้อยส่วนนี้ก็เป็นห้องรับแขกที่เฟติกได้เตรียมไว้ให้สําหรับสาวๆได้นอนอส่วนตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับผมยังเล่นเกมมันอยู่เลยเฟติกจะนอนตอนไหนเนี่ยเรื่อยๆครับอภิเอจะนอนนังไม่ โดยคนลักรถครับอื่นเช้ามาล้างรถให้เพ well> um ื่อนเฮ้ยไม่นอนเลยนี่จะแปดโมงแล้วงั้นตอนนี้เราเสร็จผมไม่มีใครละขอนอนเลยแล้วกันนี่นะครับก่อนนอนขาดไม่ได้ยูมิล่านอนดึกผิวส้มขาดน้ำไม่ต้องกลัวยูมิล่าช่วยได้จัดไป2องับซูลเลยผิวสวยสําหรับคนนอนดึกให้หน้าเด้งดึงดังและตอนนี้เขามีแคมเปญอวดผิวสวยนี่คือหลอนน่นะได้เวลานอนสักทีขอนอนนอนะไปเล่นเกมกัน